ชุดอันนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดขอเฝ้าสำหรับประชาชนทั่วไป สังเกตได้ว่านักศึกษาเนี่ยเวลาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเนี่ยจะใส่เครื่องแบบเนี้ย ในชุดครุยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องแบบเข้าเฝ้า นะครับเข้าเฝ้าเจ้านายในสำหรับประชาชนที่ยังไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการลูกจ้างหน่วยงานรัฐนะฮะนี่คือประชาชนเขาเรียกว่าชุดปกติขาวของประชาชนนั่นเองสังเกตได้ว่ามี กนกคอเป็นช่อชัยพฤกษ์5ช่อ ไม่มีบ่ากระดุมเป็นทองเกลี้ยงมีหมวกตราอุณาโลมสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ซื้อมาใส่ได้เลยซื้อมาใส่ถ่ายรูปก็ได้ใส่งานแต่งงานก็ได้ ใส่งานราชพิธีในจังหวัดก็ได้ นะครับมีหมายกำหนดการปกเป็นปกติขาวใส่ได้เลยตามสบายใส่ให้ถูกนะครับหลักๆคือ แผงคอช่อชัยพฤกษ์กระดุมทองเกลี้ยงนอกนั้นเครื่องหมายแล้วแต่ท่านมีใส่มาเลยครับแต่ใส่ให้ถูกต้องตามระเบียบรองเท้าก็เป็นรองเท้าคัตชูหรือรองเท้าฮาร์ปก็แล้วแต่ขัดให้มันเงาสวยงามสง่านะฮะสำหรับไอ้ที่มาใครที่มาตอบเป็นกำปั้นทุบดินเนี่ยมันจะเจอกำปั้นผมทุบหัวผมเบื่อเบื่อพวกตอบกำปั้นทุบดินซื้อที่ครับซื้อใส่อย่างนั้นที่หาแห้งมึงเลย ตอบคำถามให้มันมีแก่นสาร เป็นคนที่มีความรู้การศึกษาเนี่ยต้องตอบให้มันดีๆนะฮะตอบให้มันกระจ่าง ใส่ได้ตั้งแต่ตอนไหนใช่ไหมตั้งแต่เกิดใส่ได้เลยครับออกมาจาก ท้องแม่ตัดชุดขอเฝ้าใส่ได้เลยครับจนตาย นะถ้าคุณไม่เป็นข้าราชการก่อนนะครับใส่ได้หมดเนาะหาซื้อได้ที่ร้านธีรพันธ์เครื่องหมายข้าราชการเด้อ นะครับ สวยใส่โลด